ผู้อยู่บนจุดสูงสุดของอสูรทั้งปวงครับราชาอสูรที่เหนือกว่ามุซันครับนั่นก็คือทันจิโร่ในร่างอสูรนั่นเองครับมาดูความสามารถกันครับว่าทันจิโร่ในร่างอสูรนี่ครับมีความสามารถอะไรบ้างครับและทำไมถึงเหนือกว่ามุซันและเป็นสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบกว่ามุซันครับขอเตือนไว้อย่างหนึ่งครับว่าข้อมูลในคลิปนี้นะครับสปอยถึงช่วงตอนจบของการ์ตูนดาบพิฆาตอสูรนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่อยากโดนสปอยครับผมห้ามฟังคลิปนี้เด็ดขาดนะ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงทันจิโร่ในร่างอสูรครับและต้องบอกว่าเป็นทันจิโร่ในเวอร์ชั่นที่โหดมากๆครับเพราะความสามารถในการเป็นอสูรของทันจิโร่นั้นเหนือกว่ามุซันด้วยซ้ำไปครับเพราะทันจิโร่นั้นไม่กลัวแสงแดดครับมี sense ในการเป็นปีศาจที่เหนือกว่ามุซันครับเรียกว่าทันจิโร่ในร่างอสูรนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นอมตะอย่างแท้จริงครับความสามารถของทันจิโร่ในร่างอสูรเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มุซันนั้นต้องการเป็นอย่างมากครับใฝ่หาฝันหาแล้วก็พยายามที่จะเป็นอย่างนี้คือมานานแสนนานครับก็เดี๋ยวเราจะมาเล่าเหตุการณ์ในตอนนี้กันครับว่าทำไมทันจิโร่ถึงได้กลายเป็นอสูรครับและความสามารถของทันจิโร่ในตอนเป็นอสูรเนี่ยทำอะไรได้บ้างครับโดยเนื้อหาในตอนนี้ครับก็จะอยู่ในมังงะตอนที่201ครับถ้าในฉบับรวมเล่มก็คือเล่มสุดท้ายนู่นเลยครับเล่มที่23นะเป็นเหตุการณ์ช่วงท้ายๆของการ์ตูนเรื่องนี้แล้วครับมุซันที่ต่อสู้กับกลุ่มพิฆาตอสูรเนี่ยก็โดนไล่ต้อนนะครับจนกระทั่งตัวมุซันเนี่ยต้องโดนปราบอะไรกันไปครับแต่ก่อนที่มุซันจะตายนะครับผม สิ่งที่มันทำคือแสบมากครับมุซันนะครับถ่ายโอนความสามารถนะครับพลังของตัวเองเนี่ยไปให้ทันจิโร่ครับโดยตอนนั้นเนี่ยทันจิโร่แบบหมดลมหายใจแล้วหัวใจหยุดเต้นแล้วครับแต่พอได้รับเลือดของมุซันเข้าไปครับและกลายเป็นว่าทันจิโร่เนี่ยสามารถปรับสภาพเข้ากับเลือดของมุซันได้ครับทันจิโร่โกงความตายกลับขึ้นมามีชีวิตอีกรอบหนึ่งครับแต่ว่ามีชีวิตเนี่ยในฐานะอสูรครับมันก็เป็นความตั้งใจในวาระสุดท้ายของมุซันนะครับมุซันคาดการณ์ว่าทันจิโร่เนี่ยน่าจะสามารถทนทานแสงแดดได้ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอสูรที่สามารถทนต่อแสงแดดได้นั้นก็คือเนซึโกะนะครับแล้วทันจิโร่มีสายเลือดแบบเดียวกับเนซึโกะครับเป็นพี่ชายของเนซึโกะแถมทันจิโร่นั้นยังสามารถใช้ปราณตะวันแบบเดียวกับโยริอิจิได้ครับดูแล้วมันช่างสมบูรณ์ perfect เหลือเกินนะที่จะเป็นผู้สืบทอดเจตนารมณ์ของมุซันนะครับมุซันก็ถ่ายเลือดให้กับทันจิโร่ไปครับโดยหวังว่าทันจิโร่เนี่ยจะเป็นผู้สืบทอดปณิธานของมุซันต่อไปครับหวังว่าจะให้ทันจิโร่ที่กลายเป็นอสูรนะครับจัดการทำลายล้างพวกกลุ่มพิฆาตอสูรอะไรกันไปครับและทันจิโร่มันก็กลายเป็นอสูรจริงๆเว้ยแล้วคือแบบความสามารถโคตรโหดโคตร god นะครับตอนแรกทันจิโร่แขนขาดไปแล้วข้างหนึ่งครับแต่พอเป็นอสูรเนี่ยแขนงอกออกมาอย่างไวครับความสามารถพลังในการฟื้นฟูตัวเองครับไม่ได้ต่างอะไรกับอสูรข้างขึ้นเลยครับและตอนที่ทันจิโร่เป็นอสูรนั้นครับคืออยู่ท่ามกลางแสงแดดเลยครับถ้าเป็นอสูรทั่วไปนะคงโดนแดดแผดเผาร่างสลายมาลายหายภายในพริบตาไปแล้วนะ แต่มันไม่ใช่กับทันจิโร่ครับตอนแรกก็แบบมีดิ้นเหมือนกับโดนแดดเผาโดนแดดไหม้อะไรแบบแป๊บหนึ่งครับแต่คือแบบปรับสภาพตัวเองไวมากครับกลายเป็นว่าทันจิโร่เนี่ยสามารถที่จะทนทานต่อแสงแดดได้ครับกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบยิ่งกว่ามุซันซะอีกครับบอกได้เลยครับว่าโคตรโกงครับอสูรที่ไม่กลัวแสงแดดนี่มันโกงในโกงนะครับเพราะว่าความสามารถในการฟื้นฟูก็ยังมีติดตัวนะครับทันจิโร่ในตอนที่อาละวาดครับทำให้พวกกลุ่มพิฆาตอสูรเนี่ยปวดหัวกันไปตามๆกันครับก็ไม่รู้นะครับว่าจะปราบทันจิโร่ยังไงจะฆ่าทันจิโร่ยังไงครับจังหวะแบบเข้าด้ายเข้าเข็มสบโอกาสจะฟันจิโร่ก็ไม่มีใครกล้าฟันซะอีกนะเพราะว่าคุณงามความดีของทันจิโร่ที่ทำไว้ในสมัยตอนเป็นมนุษย์นี่ก็ <laughs> มันช่างดีซะเหลือเกินนะเหมือนกับว่าจะตัดใจฆ่าทันจิโร่อะไรไม่ได้นะแต่เข้าจริงนะต่อให้แบบตัดคอทันจิโร่ได้หรืออะไรอย่างนี้นะครับการที่ทันจิโร่มันสมบูรณ์แบบซะขนาดนี้ครับแข็งแกร่งพอๆกับอสูรข้างขึ้นนะครับแทบจะเป็นตัวตายตัวแทนของมุซันครับต่อให้ทันจิโร่โดนตัดคอไปเนี่ยมันก็คงที่จะฟื้นฟูตัวเองงอกหัวกลับคืนขึ้นมาใหม่ได้อยู่ดีนะแล้วที่โกงไปกว่านั้นเลยคือเนื่องด้วยทันจิโร่สามารถที่จะทนแสงแดดได้ครับทำให้ดาบสีแดงชาตินะครับดาบสีแดงเข้มที่ถือว่าเป็นพลังระดับสุดยอดนะครับของพวกนักดาบอะไรอย่างนี้นะการใช้ดาบแดงแทงศัตรูการใช้ดาบสีแดงฟาดฟันศัตรูครับต่อให้เป็นอสูรข้างขึ้นโดนเข้าไปนี่ก็เสร็จเหมือนกันครับแต่ว่าดาบสีแดงเข้มดาบสีแดงชาตินี่ครับไม่สามารถที่จะทำอะไรหรือว่าสร้าง damage ใส่ทันจิโร่ได้ครับนี่มันก็โกงขึ้นไปอีกนะและความสามารถอีกอย่างหนึ่งของทันจิโร่ครับที่จะคล้ายๆกับมุซันครับคือสามารถที่จะงอกกระดูกที่มันแบบคล้ายๆแส้นะออกมาโจมตีศัตรูอะไรได้ครับก็เป็นความสามารถของอสูรที่สุดแสนจะรับมือยากอีกอย่างหนึ่งครับนอกจากนี้ครับทันจิโร่ยังสามารถปล่อยคลื่นกระแทกออกมาโจมตีได้อีกด้วยครับเป็นคลื่นกระแทกคลื่นทำลายล้างนะผมปลดปล่อยมาโจมตีศัตรูนะ <laughs> มีแต่พลังโกงๆทั้งนั้นเลยนะความสามารถพวกนี้นั้นครับก็เหมือนกับเป็นมนต์อสูรโลหิตของทันจิโร่นะครับในตอนที่ทันจิโร่เป็นอสูรนะครับตอนที่ทันจิโร่เป็นอสูรเนี่ยก็คือแบบอาละวาดแล้วก็คลุมคลั่งนะครับเรียกว่ายังไม่ได้มีสติสตังนะครับอยู่ในโหมดแบบเห็นอะไรอยู่ข้างหน้าก็โจมตีมั่วซั่วไปหมดครับแต่ว่าทันจิโร่เนี่ยก็เหมือนกับพยายามที่จะฝืนตัวเองอยู่ครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้กินเนซึโกะที่อยู่ตรงหน้าครับก็เหมือนกับพยายามฝืนตัวเองอยู่นะเพราะถ้าเกิดว่าเป็นอสูรทั่วไปนะครับเนซึโกะที่ตัวท่วมเลือดอยู่ตรงหน้าเนี่ยคือมันต้องโดนกินไปนานแล้วครับแต่ว่าทันจิโร่เนี่ยก็ยังไม่ได้กินเนซึโกะอะไรขนาดนั้นนะครับก็เหมือนกับพยายามฝืนตัวเองไว้ดึงสติตัวเองไว้ครับไม่ให้ตัวเองเนี่ยแบบกลายเป็นอสูรที่มันจะกินชาวบ้านชาวช่องเข้าไปอย่างสมบูรณ์แบบครับตอนนั้นก็แค่อยู่ในบอร์ดแบบอาละวาดนะยังไม่ได้แบบกินคนล้างผลาญอะไรขนาดนั้นนะแต่สุดท้ายครับทันจิโร่ที่อาละวาดได้ไม่นานครับเขาก็โดนฉีดยาที่ทำให้อสูรเนี่ยกลับคืนกลายเป็นมนุษย์นะครับก็เลยกลายว่าทันจิโร่ครับได้กลับฟื้นคืนสติกลายเป็นมนุษย์ครับถือว่าเป็นโชคดีของทันจิโร่มากเลยนะเพราะว่าในตอนต่อสู้กับมุซันคือมันตายไปแล้วนะ มันตายไปแล้วนะครับผมแต่ว่าได้รับเลือดของมุซันนะทำให้แบบฟื้นขึ้นมาเด้งขึ้นมานะครับกลายเป็นอสูรอาละวาดอะไรไปพักหนึ่งครับแล้วก็โชคดีอีกนะตรงที่ได้รับยาฉีดเข้าไปครับทำให้จากอสูรกลายเป็นมนุษย์นะครับแหมการที่มันเป็นพระเอกของเรื่องนี้มันตายยากตายเย็นจริงนะ <laughs> โอ้มันมีพล็อตเรื่องให้แบบเหมือนจะตายเหมือนจะตายแต่ก็ไม่ตายซะงั้นนะโชคดีอีกอย่างหนึ่งของทันจิโร่ครับเพราะเขาได้รับยาที่ทำให้อสูรกลายเป็นมนุษย์เนี่ยการที่ทันจิโร่ได้กินเลือดของเนซึโกะเป็นคนแรกนะครับมันเป็นข้อดีนะครับเพราะว่าเนซึโกะก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเป็นอสูรแล้วก็กลับกลายเป็นมนุษย์ไปแล้วนะครับมันทำให้ตัวเนซึโกะเนี่ยมีภูมิต้านทานเซลล์ของมุซันครับกลายว่าได้ทั้งยาที่ทำให้กลายเป็นมนุษย์ครับรวมถึงได้รับภูมิต้านทานของเนซึโกะเนี่ยที่สามารถต้านทานเซลล์มุซันได้ครับทันจิโร่ก็เลยกลับกลายเป็นมนุษย์นะครับจบการ์ตูนเรื่องนี้ได้อย่างสมบูรณ์ perfect นะครับลุ้นใจหายใจคว่ำอะไรกันไปนะในตอนที่ทันจิโร่เป็นอสูรนะเพราะว่าน่ากลัวมากนะทันจิโร่ตอนเป็นอสูรครับคือมันเป็นอมตะไปแล้วนะครับมันโคตรจะอมตะเลยนะครับแสงแดดก็ทำอะไรไม่ได้นะครับดาบสีแดงชาติที่เป็นแบบดาบโคตรโหดแล้วนะครับดาบที่มันสุดยอดของสุดยอดแล้วครับก็ทำอะไรทันจิโร่ไม่ได้นะครับถ้าทันจิโร่ยังได้อาละวาดต่อไปด้วยความสามารถที่ไร้เทียมทานขนาดนี้ครับความแข็งแกร่งที่สืบทอดต่อมาจากมุซันเนี่ยสามารถที่ทำให้กลุ่มพิฆาตอสูรนั้นล่มสลายได้เลยนะผม โหดเกินนะเสริมนิดนึงครับในตอนที่ทันจิโร่กำลังจะกลับกลายเป็นมนุษย์นะครับมันก็เหมือนกับว่าตัวเซลล์มุซันนะครับที่อยู่ในร่างกายทันจิโร่เนี่ยมันก็แบบมีผลอยู่ครับก็แบบพยายามยื้อยุดฉุดกระชากนะครับไม่ให้ทันจิโร่ไปเป็นมนุษย์นะเป็นอสูรดีกว่าแกเจ๋งที่สุดแกโหดที่สุดแกเทพที่สุดแล้วนะเว้ยแกเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกคัดเลือกจากพระเจ้านะเว้ยแกมันสมบูรณ์แบบแล้วแกต้องสืบทอดเจตนารมณ์ของฉันเป็นคนอีกไม่กี่ปีเดี๋ยวก็ตายเป็นอสูรดีกว่าเป็นอมตะนะครับผมนู่นนี่นั่นนะครับมุซันในตอนนี้เนี่ยดูแบบหมดราคาหมดภาษีไปเลยนะเพราะว่ามันขอร้องทันจิโร่แบบสุดชีวิตเลยขอร้องแล้วทันจิโร่อย่าไปเลยอย่าไปเลยเป็นอสูรดีกว่านะผม อะไรประมาณนั้นนะแต่สุดท้ายครับคือทันจิโร่เนี่ยมันก็เข้าเงื่อนไขนะครับในการที่ทำให้เขาเนี่ยกลับไปเป็นมนุษย์นะครับทันจิโร่ครับก็แบบด่ามุซันกลับด้วยไอ้มุซันแกมันเห็นแก่ตัวทำอะไรไร้สาระครับและสุดท้ายครับทันจิโร่เนี่ยก็ได้กลับมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิมนะจริงๆแล้วไอ้การที่เอาทันจิโร่มาเป็นอสูรเนี่ยครับผมว่ามันเป็นพล็อตเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะครับเพราะว่าถ้าให้ทันจิโร่เป็นอสูรเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะการ์ตูนเรื่องนี้สามารถยืดต่อได้เลยนะครับถึงแม้ว่ามันจะดูแบบทำร้ายจิตใจผู้อ่านนะครับที่แบบเอาพระเอกที่สุดแสนจะน่ารักกลายเป็นอสูรอะไรอย่างงี้นะแต่ถ้าเกิดว่ายืดในเรื่องว่าทันจิโร่เป็นอสูรเป็นราชาอสูรคนต่อไปครับแล้วก็ให้มีการปราบทันจิโร่แล้วค่อยให้ทันจิโร่กลับมาเป็นมนุษย์ในตอนท้ายเงี้ยมันก็จะจบแบบ happy ending ได้อยู่ดีครับและการ์ตูนเนี่ยก็สามารถที่จะดำเนินไปได้ต่ออีกสักพักหนึ่งเลยนะครับแล้วในช่วงเวลานั้นครับระดับพลังสเกลพลังเนี่ยมันสามารถที่จะอัปเกรดไปได้อีกเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าทันจิโร่กลายเป็นราชาอสูรนะครับความสามารถแบบอมตะไร้เทียมทานอยู่แล้วครับและมันก็ยังมีโอกาสที่ทันจิโร่เนี่ยจะกลายเป็นราชาอสูรที่สามารถใช้ปราณเริ่มต้นหรือใช้ปราณตะวันในการต่อสู้ได้ด้วยครับก็จะเป็นอะไรที่แบบโคตรมหา god ขึ้นไปอีกนะ คือในตอนที่ทันจิโร่เป็นอสูรแรกๆนะครับมันยังแบบคลุ้มคลั่งยังไม่ได้มีสตินะครับก็เลยยังไม่ได้ใช้ปราณในการต่อสู้ครับแต่ถ้าเกิดว่าทันจิโร่แบบกลายเป็นอสูรที่มีสติแล้วครับครองสติตัวเองได้ครับมันก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่แล้วครับที่ทันจิโร่เนี่ยจะใช้ปราณในการต่อสู้ครับเพราะว่าอสูรที่ใช้ปราณในการต่อสู้เราก็เห็นอยู่แล้วเนอะอสูรข้างขึ้น2ตัวครับอย่างโคคุชิโบอย่างไคงาคุอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นครับถ้ายืดเนื้อเรื่องออกไปครับทันจิโร่จะสามารถใช้ปราณตะวันในการต่อสู้ได้อยู่แล้วครับต่อให้เป็นอสูรก็ตามทีครับแล้วก็น่าจะกลายเป็นปราณตะวันแบบเวอร์ชั่นอัปเกรดนะเพราะจะกลายเป็นปราณตะวันที่ถูกผสมผสานเข้ากับบนอสูรโลหิตไปอีกนะครับเมื่อราชาอสูรมันเก่งและแข็งแกร่งขนาดนั้นครับก็อาจจะมีรูปแบบการต่อสู้ใหม่ๆของพวกกลุ่มพิฆาตอสูรครับมีสไตล์การต่อสู้ผสมผสานกันนะครับมีสเกลพลังใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาครับที่จะเอาไปต่อต้านกับราชาอสูรอย่างทันจิโร่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคิดเนื้อเรื่องไปไกลๆคิดพล็อตเรื่องต่ออะไรเงี้ยดูน่าสนุกมากนะแต่สุดท้ายครับทันจิโร่ก็ไม่ได้เดินทางอะไรไปไกลมากในฐานะอสูรครับแป๊บเดียวก็โดนเปลี่ยนให้กลับคืนมาเป็นมนุษย์ซะแล้วนะและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวของทันจิโร่ร่างอสูรครับผู้อยู่บนจุดสูงสุดของอสูรทั้งปวงครับเหนือกว่ามุซันซะอีกครับถ้าไม่โดนทำให้กลับเป็นมนุษย์ซะก่อนครับผมสามารถที่จะเป็นราชาอสูรตัวต่อไปได้เลยนะผมเอาละครับสำหรับช่วงท้ายนี้ครับขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่รับชมคลิปนี้เนอะชอบถูกใจครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ